อาศัยแล้วนะพยายามทำนะเพราะว่ามันอยู่ในสื่อเนาะนะครับ
รอรอรอ
อ่ะทางนั้นก่อนเอียงก่อน เอาปอเพิ่งมาเดี๋ยวรอสักครู่นะ
เดี๋ยวห้องน้ำก่อนนะคะ
โอเคคุณปอใส่จานไหม
ใส่จาน
เรียกหลายครั้งมากตีเข้าเลย
นั่งรอตรงนี้เลย
ได้เลย
นั่งดื่มรอตรง
โอเคเดี๋ยวคุณปอมานะโอเค
นี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตห้องน้ำแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาใหม่
นะถ้าพูดเยอะเชิญนะ
โอเค
โอเคเชิญมาตามเองเดี๋ยวมาเอานะคุณปอนะ คิวไหนที่ข้ามบอกพ่อค้านิดนึงนะนะครับแล้วก็สลับคิวบอกพ่อค้าเด้อ สิบก็แตกนะคะ ทีนี้ไม่มั่นใจเลยลังเลอยู่ข้างล่างเนาะนะครับ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเนาะใส่กางเกงอยู่นะคะ
ถ่ายทอดสดทุกวันเลยครับอ๋อครับครับ
พี่ๆอย่าแกล้งนะคะซูมตรงนั้นไม่เอานะคะ หลายคนบอกว่าใส่สีขาวบ่อยๆนะคะ จะได้เหมือนพี่โดมปกรณ์เรา ใส่เยอะๆนะโอ้ยเนาะ คิดถึงพี่โดมหรอก คิดถึงพี่โดมเพราะว่า stand-in ให้แกอยู่ตอนสมัยเล่นละคร อ้ำอธิชาติอ้ำอธิชาติโดมปกรณ์ลำ stand-in แล้วก็แสดงละครหลายเรื่อง
แล้วเมื่อก่อนตัวใหญ่กว่านี้ไหมหรือว่าตัว
ตัวใหญ่กว่านี้ไหมพ่อค้าไม่ได้เข้าฟิตเนสสามเดือนเพราะว่าเขาทำฟิตเนสใหม่นะครับฝากฟิตเนสไว้นะเร็วๆนี้เดือนหน้านะครับเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาอีกแล้วแล้วก็เป็น test รีวิวเนาะนะครับอ่ายูฟิตเนสตลาดพิชาใกล้ๆนี้เลยเด้อ พ่อค้าก็จะเต็มที่ในการโฟกัสเรื่องหุ่นแล้ว และที่สำคัญคือตอนนี้ตอนนอนน้อยมาก กินแทบจะไม่ได้ <laughs> ทำกลางดราม่าแต่รอยยิ้มทั้งประเทศค่ะ เอาใส่ถุงกลับบ้านบอกอ๋อน่าเลยดีเบาหวานเนาะไม่หวาน ตัดน้ำตาลนิดนึงไม่หวานน้ำตาล ร้อนนะไม่ใช่ว่าไม่ร้อน
อ่า
เดี๋ยวสักหน่อยก็ถอดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเวลาถอดไหม เพราะมันใส่ยาก <laughs> สู้ๆค่ะ สู้ๆสู้ๆ
มะนาวใช้มะนาวสดเลยนะ
นาวสดทำใหม่ทุกอย่างนะโขลกพริก หลายคนไม่เห็นตำเลยค่ะเมื่อวานนี้ตำจนแดงไปเลย
เออ
แดงมากเลย
คนขาวมือแดงมาก
แดงแดงเห็นไหมแดงคน ออกมาแดง
ปลาร้าค่ะ ตำป่านี่คือ the best ขายที่สุด
เบสเบส แป๊บแป๊บนึงนะ
คิวเพียบเพียบ
วันนี้เบาๆ คิวเบาๆหน่อยเพราะว่าบางคนบินมาจากภูเก็ต บางคนบินจากภูเก็ตแล้วก็กลับเลยนะ
ตำเหมาบ่จ้า พอดีเน็ตไม่ดี
กินมาเพื่อสิ่งนี้แล้วก็ต่างประเทศบางส่วน
ตำเหมาคือ จะจ้างตำหรือว่าไงครับ
ช่วงที่เป็นดราม่านะ
น่าจะได้นะครับ
เขาเอ็นดูเราเขาเข้าใจเราเขาอยากมาให้กำลังใจเราจริงๆหลายคนบอกว่าไม่อยากกินส้มตำก็ได้ไม่ซื้อก็ได้
พ่อค้ารอจัง
ค่ะ
แค่มาเห็นก็อิ่มอกอิ่มใจ ได้เห็นหน้า
แต่มาขอเห็นตัวจริงหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตัวจริง ข้างหน้าบอกคุณนี่อีกทางนึงที่ไหน มันใส่ใส่ถุงมือก็ได้
ใส่ถุง แล้วของเราจะใส่ถุงหรือใส่ถาดอะ
ใส่จานไหมเออเดี๋ยวดูเอานะนะครับแต่ยังไม่ทำเนาะของพี่โมเนาะ
ใส่จาน ยังยัง
ปลาร้าเดี๋ยว
ช่องมุม
เอาไปเผา
อ๋อ
ไม่ใช่นะน้ำปลาร้านี่นะครับ
ไม่ใช่น้ำปลาร้า
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
เต็มไห อืม
ซอฟต์พาวเวอร์คนต่างชาติเขาโอ้
ซอฟต์พาวเวอร์
Amazing ว่าสันมันคืออย่างล่ะถังค่ะแต่ก่อนน่ะเป็นคนอีสานน่ะหอบน้ำค่ะนะครับใส่โอ่งนะครับเขาจะเอาใส่ยังสี่แหละ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
อยู่ตลาดรถไฟอุดรธานีนะครับ
อ่านะครับซอฟต์พาวเวอร์เด้อนี่เด้อ
ใกล้ๆกับยูดีทาวน์
เห็นแบบนี้ซอฟต์พาวเวอร์นะ
อืม
ถังถังถังนะ คุณจ๋าเนาะคุณจ๋ามานะคุณจ๋าเป็นบออ่าเข้าบวกแล้วเนาะ
ทุกอย่างเก้าบาทเอาไปทำบุญโหไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องติดต่อพี่ก้องเองนะครับ
เกี่ยวกับคุณปอเด้อ คุณปอคุณปอมายังเรียบร้อยแล้วนะคุณปอนะโอเค คุณเอ็ม คุณเอ็ม ปีหนึ่งหรือปีสอง ปีสองแล้วเคยขึ้นประกวดดาวเดือนบ้าง
หน้าหวานมาก
เออนั่นแหละ
ไหนคนไหน
ดาวเดือนมาเยอะแล้วทักท้วงเยอะเลยนะ
คนไหน เสื้อขาวเหรอ
เอาเอ็มต่อเด้อนะโอเคพี่
โอ้
เอ็มเจ็ดสิบบาทนะเป็นกระท้อนปูนานึ่งเฉยๆเนาะ
เขาไม่ยืนเหรอ
มันบอก อ๋อ อ๋อกระท้อนปูนานึ่งตรงนี้โอเค หัวสมองไปอ่ะมันคือไป เปียกแล้วค่ะตอนนี้ล่าสุด
อืม
ล่าสุด อุ้ยตำกระท้อนนะ
กระท้อนนี่นะ
อืมนี่ไง
ช่วงนี้จะต้องกินทีๆหน่อยนะเพราะว่ามันใกล้จะหมดยามแล้วฤดูกาลเนาะนะครับ
อ๋อค่ะ
หนึ่งปีมีหนเดียวตำฤดูกาลตำกระท้อนปูนานึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกระท้อนฝ้ายผสมบ้านนะคะมันก็จะเนื้อมันก็จะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอเวอร์ชันตัวนั้นหายากกระท้อนฝ้าย
อันนี้ก็อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว
ไอ้ที่หกไปนะครึ่งกิโลแล้ว
ท้อน
ขายดีครับครับไม่ใส่เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขายดีครับครับเนาะ เอากี่วิจ้ะ คุณจ๋าอีกอ่ากระท้อนนะคะ
ใส่ถั่วใส่กุ้ง
ร้านก็เล็ก <laughs> ถั่วดินถั่วดินถั่วลิสงนะ
ถั่วดินอืมน้ำปลาร้า
ตำด้วยปูนานึ่งค่ะ
ปูนานึ่งอืม
ไม่อยากตำเลยน้ำลายสอ
<laughs> ชอบกินกระท้อนเหรอคะ
ชอบชอบแต่กินตอนนี้ไม่ได้ส่วนมากก็จะกินตอนหลังปิดร้าน
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันเป็นยาระบายอ่อนๆนะ
อืม
<laughs> ยาระบายอ่อนๆนะนี่
ใช่ใช่ใช่
เสียงแหบแล้วนะนี่แต่ว่าโอเคต้องเพิ่ม energy สำหรับตัวเอง <laughs> อ้อยนะ
Energy คือแบบส่งมาถึง creator เลย
ใช่ใช่ เหงื่อก็แตก
โอ้
ว้า
ยังไม่หยุดตำเลย
ว เรียบร้อยเนาะ โอ้ได้เลยสปอนต้องเข้าแล้วลงคิวเนาะนะครับอย่างที่บอกว่าค้าจะพูดมีจุดยืนเสมอนะครับเป็นแบบนี้แหละนะครับเป็น signature สำหรับตัวเราเนาะ แบบเป็นจะเป็นภาพจำครับเป็นภาพจำแต่ก็สวยใช่ไหม
สวย
<laughs> สวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่า
จูบหอม
<laughs> หน้าประมาณนี้ของเอ็มนะทีนี้ได้ไหม
<chuckles>
ตำป่าใส่ปูดอง เพิ่มปีกไก่เนาะนะครับยี่สิบบาทเนาะ บาท ลูกมือนี่ไงพ่อกับแม่นี่ไง
พ่อกับแม่มาช่วยนะคะพ่อกับแม่มา
นี่ไงลูกมือ <laughs> มือตำใช่ไหม ของอ่าของเอ็มเนอร์นะครับเป็นอ่าปูดองนะหกสิบเป็นแปดสิบบาทเด้อกินนี่บอเอ็ม กินนี่นะนะ เอ็ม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 เนี่ยเป็นนักร้องเป็นเป็นนักร้อง
อืม
เป็นโปรดิวเซอร์คนทำเอ็มวง เอ็ม วี นะ
โอ
อ่า
้
เซเลบ
อืม
อินฟูมาเยอะเลยนะครับ
หน้าตาพุ่งมากออร่า
ขุนๆเนาะนะครับพอได้เนาะ
อ่า
อืม
ถ้าถ้าเอาจ้องเจาะอ้าวคนนี้นี่เองอยู่ในสื่อเห็นไหม
อืม
ขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณค่ะ วันนี้สื่อเยอะจังเลยนี่ สื่อย่องช่องยูทูบเบอร์ดังๆกันทั้งนั้นนะนี่
ขอบคุณค่ะช่องเล็กๆตำป่าตำป่า
อ่าตำป่า อย่าบลูเบอร์รี่นะอย่าห้ามบลูเบอร์รี่
อืม
<laughs> เมื่อกี้ไปใส่สูทนะครับ
อืม
ก็เลยต้องถอดไว้
ผักกาดดอง
ผักกาดดองนะ
เหนื่อยแทนเลย
เนี่ยเล็บพ่อค้าตัดทุกวันนะ
เป็นมะละกอสับนะเนี่ย
ท่าทางจะไม่ได้พักโหกว่าเขาจะได้
มะละกอสับเองค่ะ
เก็บร้านนะครับก็ประมาณ ตีสองตีสามตีสี่บางทีเช้านะฮะ
สับเอง สวัสดีค่ะ
อุ้ยเขาใส่กุ้ง
เพราะว่าที่นี่เขา
สวัสดีค่ะ
เขาเป็น
ทักทายนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าลักษณะเป็นร้านอาหารบาร์เบียร์อะไรต่างๆเนาะ
เอาตีนเหรอเอาตีน
มีพวกที่ดื่มกลางคืนอะไรก็เยอะนะเขาก็
อาเอ็มเรียบร้อยด้วยค่ะนะครับเขาไป
ดูดูน่ากินไหมทุกคน
ขายได้ต่อเนื่องนะครับ
ปั๊บ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะรู้สึกคึกคักนะครับสำหรับที่
เอ อืม
อุดรธานีนะ
สีสันคือแบบ
ติดใจเนาะนะจริงๆไม่เผ็ดมากเลยนะ
ยั่วน้ำลายมาก
หอมหอมหอมสับปะรดคั่วใส่กะปิ ใบเตยใบหม่อนนะนะครับ
ใบเตยใบหม่อน
ใส่ใบเตยใบหม่อนนะครับสมุนไพร
โอ้โอ้โอ้เติมของแม่เติมของ
อ๋อแม่เติมของแม่เติมของ โอ้ดูดิ
แหม
อืมยั่วๆจ้า
เยอะๆค่ะนะครับนี่นะครับโอ้นะครับน่ากินมาก
น่ารัก